ค่ะ ซึ่งอ้ำก็จะเปิดหลังบ้านให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ คลิป สามแสนนะคะ ก็จะเป็นคลิปของ Dish Shop นะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ได้เงินไป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำจะมาเปิดรายได้ YouTube ของอ้ำให้ทุกคนได้ดูกันค่ะทุกคน ซึ่งอ้ำเองนะคะ มีผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่น กว่านะคะ โดยใช้ระยะเวลาในการทำ YouTube มา หนึ่ง ปีกว่าๆนะคะ แล้วก็อ้ำก็จะมาเปิดรายได้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเนี่ยอ้ำได้เงินเท่าไหร่ในคลิปคลิปนั้นนะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนคงสงสัยแล้วก็เออเคยคิดว่ายูทูบเบอร์ที่เขามียอดวิวหลักเท่านี้เขาจะได้เงินเท่าไหร่กันอะไรเงี้ยเดี๋ยวอ้ำจะพาทุกคนมาดูภายในคลิปนี้เลยค่ะ ซึ่งอ้ำก็จะเปิดหลังบ้านให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ แบบไม่มีกั๊กเลยค่ะ และก่อนที่จะไปดูนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะอ้ำขออนุญาตเกริ่นก่อนนะคะ ว่าทุกคนไม่สามารถนำรายได้ของอ้ำไปอิงตามช่องอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าช่องอ้ำเปิดรายได้ขึ้นมาแล้ว หนึ่งหมื่น วิวอ้ำได้ หนึ่งพัน บาท ทุกคนอย่าคิดว่าช่องอื่นๆที่เขาได้ หนึ่งหมื่น วิวเขาได้ หนึ่งพัน บาทเท่าอ้ำนะคะ บางคนอาจจะได้มากกว่าอ้ำหรือว่าน้อยกว่าอ้ำมันก็แล้วแต่ rate ของช่องเขาเพราะว่าบางช่องมันทำคอนเทนต์ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า YouTube เขาจะจัดหมวดหมู่ว่าคอนเทนต์ประมาณนี้จะได้รายได้แบบเท่าไหร่คอนเทนต์ประมาณนี้จะได้รายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเออเป็นช่องอื่นเกี่ยวกับ vlog อะไรเงี้ยก็จะเป็นอีก rate นึงถ้าเป็นเกี่ยวกับทำอาหารก็จะเป็นอีก rate นึงแล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับค่าเงินในช่วงนั้นๆด้วยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถเปรียบเทียบกับช่องอื่นๆได้ค่ะเริ่มแรกนะคะ ก่อนที่อ้ำจะมาทำ YouTube แล้วสามารถเปิดรายได้ได้นะคะอ้ำก็จะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็จะต้องมียอดชั่วโมงที่มีคนเข้ามารับชมประมาณเอ่อไม่ใช่ประมาณ สี่พัน ชั่วโมงเลยนะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนเหมือนกันเพราะว่าบางคนก็อาจจะเริ่มต้นทำ YouTube ก็อยากจะทราบตรงนี้ด้วยอ้ำก็ได้เอามาแชร์ทุกคนได้ฟังนะคะ และก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ เวลาที่ได้ดูรายได้กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นอ้ำก็ต้องคลิกเข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ มันเป็นแอปที่ไว้ดูหลังบ้านของคนที่เขาทำ YouTube นะคะ โดยมันก็จะมีบอกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยอดวิวได้เท่าไหร่เอ่อเวลาในการรับชมเท่าไหร่ ยอดเงินต่อเดือนที่เราทำได้เนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่มันบอกหมดเลยนะคะ อันดับแรกที่จะพาทุกคนไปดูก็จะเป็นวิดีโอที่ได้หลักวิวเอ่อได้วิวหลักร้อยนะคะทุกคน ซึ่งก็จะเป็นคลิปล่าสุดที่อ้ำได้ลงไปนะคะ มันมีผู้รับชม ห้าร้อยสี่สิบ คนนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะเปิดเข้าไปที่รายได้ให้ทุกคนได้ดูกันเลย นี่เลื่อนมาที่รายได้นะคะอ่ารายได้ของคลิปนี้นะคะ ที่มีคนดูหลักร้อยนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทค่ะทุกคน อันนี้แค่หลักร้อยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะ up level ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่ไม่มีหลักล้านนะ เพราะว่าอ้ำไม่ได้ไม่ได้ยอดวิวถึงหลักล้านนะคะเนี่ยก็จะเป็นยอดวิวหลักร้อยนะคะ ได้ สี่สิบเก้า บาทเนี่ยเห็นทุกคนคือแบบมันก็จะบอกหมดเลยว่าเขาแบบทำ YouTube Premium ไหมเขาหรือว่าเขาดูจากโฆษณาของเราเนี่ยมันจะบอกหมดว่าแหล่งที่มารายได้ของเรามันมาจากไหนนะคะ ก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะอ้ำจะพาทุกคนนะคะไปดูที่ยอดวิวหลักพันค่ะอ้ำก็จะไม่ไปไหนไกลก็จะเป็นคลิปที่เพิ่งลงไปแบบเออไม่นานมานี้นะคะ ก็จะเป็นนี่หาเงินออนไลน์จาก TikTok นะคะ คลิกเข้าไปยอดดูที่ สามพันสามร้อย นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าคลิปนี้อ้ำได้เงินเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวลองลุ้นกันนะคะทุกคน ทะแดนคลิปนี้นะคะอ้ำได้เงินมาที่ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะทุกคนยอดวิว สามพันสามร้อย นะคะ ได้มาที่ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะทุกคน ต่อไปนะคะก็จะเป็นเลเวลหลักหมื่นนะคะ ว่าอ้ำได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวอ้ำขออนุญาตหาก่อนนะคะ ว่าจะเอายกตัวอย่างคลิปไหนดีอ่ะเป็นคลิปนี้ดีกว่าค่ะทุกคนเป็นคลิปของ Shopee นะคะ มีคนดู สามหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็มาลุ้นกันค่ะว่าคลิปนี้อ้ำจะได้เงินเท่าไหร่ ให้ทุกคนลองคอมเมนต์ทายกันเล่นๆนะคะ ว่าเออมันจะได้เงินเท่าไหร่ก็ระหว่างที่อ้ำกดไปดูนะคะ และรายได้ของคลิปนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ หลักหมื่นอ้ำก็จะได้รายได้อยู่ที่ประมาณหลักพันบาทนะคะ ทุกคนก็อย่างที่บอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นนะ ช่องอื่นอาจจะได้มากหรือว่าได้น้อยกว่าอ้ำนะคะ เพราะว่ามัน rate ไม่เท่ากัน แต่ว่าของอ้ำเนี่ยยอดวิว สามหมื่น นะคะ มันจะได้อยู่ที่ สามพัน นะคะ ต่อไปก็จะเป็นยอดวิวหลักแสนนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะให้ดูเป็นแบบเออสอง สองคลิปนะคะ ตั้งแต่หลักแสนต้นๆกับเออสองสามแสนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูที่เอ่อ คลิปนี้ค่ะ หาเงินจาก Canva ยอดวิว หนึ่งแสนห้าพัน นะคะ ยอดวิว หนึ่งแสนห้าพัน ทุกคนคิดว่าจะได้รายได้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวอ้ำจะพาไปดู คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็คลิกที่รายได้นะคะอ่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนคงคิดว่าอ้ำจะได้ยอดเอ่อยอดวิวหลักแสนเนี่ยทุกคนคงคิดว่าอ้ำจะได้เป็นหมื่นใช่ไหมแต่ไม่ถึงนะคะ ทุกคนได้มา เก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกคน เก้าพันหนึ่งร้อย ก็เออเป็นยอดเงินสำหรับคลิปที่ได้ยอดวิวถึงหลักแสนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนต่อไปอ้ำจะพาทุกคนไปดูคลิปที่เออมากกว่า หนึ่งแสนนะคะ อาจจะเป็น สามแสน เดี๋ยวอ้ำหาก่อนนะ คลิป สามแสน นะคะ ก็จะเป็นคลิปของ Dish Shop นะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ได้เงินไป แปดหมื่นสี่พัน ค่ะทุกคน คือทุกคนคงจะงงกันใช่ไหมคะว่าเอยทำไมเงินมันแบบดูไม่ balance กันเลยทำไมยอดวิวเออมันดูไม่แบบพอดีกับเงินใช่ไหมคะทุกคน อันนี้อ้ำคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่เอ่อเวลาในการดูของคนที่ดูคลิปเรานะคะ ถ้าสมมติเขาดูคลิปจนจบเราก็จะได้เงินมากขึ้น แต่ถ้าเขาดูคลิปไม่จบเราก็จะได้เงินเท่าที่ควรจะได้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน มันก็เลยจะแบบไม่ค่อย balance กันนะคะ บางคลิปอาจจะได้มาก บางคลิปอาจจะได้น้อยก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรายได้ที่อ้ำได้เปิดให้ทุกคนดูค่ะ ทุกคนคิดยังไงนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับช่วงที่เป็น part เปิดรายได้เนาะแต่ว่ายังไม่จบคลิปนี้นะคะ ซึ่งอ้ำก็จะมาขออนุญาตพูด trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการทำ YouTube เพราะว่าบางคนอาจจะแบบเพิ่งเริ่มทำ YouTube แล้วกำลังอยากได้กำลังใจหรือว่าอยากได้ trick ในการทำ YouTube อะไรอย่างนี้เนาะอ้ำก็จะพูดก่อนว่าก่อนที่อ้ำทำ YouTube เนี่ยเริ่มแรกเลยนะคะอ้ำก็ถ่ายคลิปเล่นๆนี่แหละอ้ำไม่รู้ว่ามันจะดังนะ ซึ่งคอนเทนต์ที่อ้ำเริ่มทำเลยจะเป็นคอนเทนต์จัดฟันนะคะทุกคนซึ่งมันก็มีคนดูแหละแต่ว่ามันไม่ได้ดูเยอะขนาดนั้นอ้ำก็ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ แบบหลายคอนเทนต์ปะปนกันเลย จนมาเจอที่คอนเทนต์หาเงินออนไลน์นะคะ เป็นคลิปที่เท่าที่อ้ำจำได้ก็น่าจะเป็นคลิปหาเงินจาก TikTok อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็มีคนดูเยอะมากๆอ้ำก็เลยจับจับแบบเขาเรียกว่าอะไรจับถูกทางว่าเออเราควรที่จะไปทางนี้มากกว่าอ้ำก็เริ่มทำหาเงินออนไลน์ตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ก็เลยทำให้อ้ำมียอดผู้ติดตามมาถึง สี่หมื่น กว่าจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ได้มีเงินรายเดือนจาก YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังท้ออยู่อย่าเพิ่งเอ่ออย่าเพิ่งท้อนะ ใครที่กำลังแบบเอ้ยหมดไฟแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งท้อเพราะว่าอ้ำก็ทำมาแบบเกือบจะสองปีแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ยังถือว่าไม่มากนะสำหรับสองปีแล้วได้ยอดวิวแค่ สี่หมื่น เนี่ยอ้ำรู้สึกว่าแบบอ้ำหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังท้อก็เอออย่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนตัวคนเดียวเนาะก็ยังมีอ้ำอีกคนหนึ่งที่กำลังพยายามไปด้วยกันเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ขยันทำคลิปนะคะ แล้วก็ลงคลิปให้เป็นเวลาแล้วก็อย่าแบบอย่าหายไปเป็นช่วงเป็นช่วง เพราะว่าถ้าเราหายไปอ่ะเออคือคนดูของเรามันจะลดลงเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เราแบบไม่สามารถแบบดังได้ถ้าเราไม่มีวินัยเพราะฉะนั้นก็ทำคลิปกันลงบ่อยๆด้วยนะคะ และสำหรับการทำ YouTube บางคนอาจจะคิดว่าเราจะต้องมีสตูดิโอหรือว่าเราอาจจะต้องมีเครื่องมือเครื่องมือที่มันราคาแพงๆราคาเป็นหมื่นอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดอย่างนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเท่าที่ทุกคนเห็นนะอ้ำอยู่ในหน้าจอตอนนี้คืออ้ำใช้กล้องมือถือถ่ายนะทุกคนเป็นกล้องมือถือ iPhone เลยนะคะ ซึ่งก็เอาไปตัดต่อได้นะคะ เอาไปปรับสีเอานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่จำเป็นต้องมีกล้องหรือว่ามีสตูดิโอเพราะว่าตอนที่อ้ำถ่ายตอนนี้ก็ถ่ายอยู่ในห้องที่เป็นห้องนั่งเล่นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีแค่ไฟที่แบบเออส่องเข้าหน้าเรานิดหน่อยอ้ำมีอุปกรณ์แค่นี้เลยอ๋อมีอย่างหนึ่งก็คือขาตั้งกล้องนะคะเดี๋ยวอ้ำจะพูดให้ทุกคนดูมีขาตั้งกล้องมีมือถือมีไฟแล้วก็เอออาจจะมีโต๊ะหรือว่ามี prop เล็กๆน้อยๆก็ได้แต่ถ้าไม่มี prop ก็ไม่เป็นไรถ้าเราแบบถ่ายแค่หน้าเราใกล้ๆนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันไม่จำเป็นต้องมีสตูดิโอมันไม่จำเป็นต้องใช้งบกับตรงนี้เยอะมากมันมันไม่ต้องแบบไปทุ่มเทกับตรงนี้เยอะมากเพราะว่าเราควรที่ไปทุ่มเทกับคอนเทนต์มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นใครที่งบน้อยก็สามารถเริ่มต้นทำ YouTube ได้เหมือนกันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนนะคะ และก็ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้เลย แต่ว่าอ้ำอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าเอออ้ำตอบเองคนเดียวไม่ไหวนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามตอบทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้อ้ำปรับปรุงอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ เพราะว่าอ้ำก็ทำคอนเทนต์มาประมาณแบบปีกว่าๆแล้วอ้ำยังรู้สึกว่าตัวเองยังควรมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะ อ้ำพร้อมที่จะพัฒนานะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะเอ่อ ชอบแล้วก็หวังว่าทุกคนจะแบบมีความสุขกับคอนเทนต์ที่อ้ำทำไปนะคะ ตอนนี้นะคะอ้ำได้เปิดให้ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็เปิดแบบสมัครสมาชิกได้ทุกคนสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย